ตอนนี้นะคะกันอยู่ที่โรงแรม S 31 นะคะ โรงแรมนี้อยู่ปากซอยสุขุมวิท สามสิบเอ็ด เลยนะคะ จะมาทานเป็นบุฟเฟ่อาหารนานาชาตินะคะ มื้อกลางวันจันทร์ถึงเสาร์นะคะ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองนะ ส่วนเรื่องของราคานะคะ ขวัญได้มาในราคาหัวละ สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ จองผ่าน Hungry Hub มานะ จากราคาเต็ม สี่ร้อยสี่สิบเก้า แต่ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะคะ ถึง สิบเก้า ตุลาคม หกสิบเจ็ด นี้นะคะ ก็จะมีมา สี่ จ่าย สาม นะคะ ก็เหลือแค่คนละ สามร้อยยี่สิบสอง บาทเอง โรงแรมนะคะ มีที่จอดรถนะคะ ก็รับบัตรแล้วก็มาสแตมป์นะคะ กดลิฟต์ขึ้นไปที่ชั้น หก ไปที่ห้องอาหาร S Cafe ค่ะ ใครมาโดย บี ที เอส นะคะ ก็มาลงที่สถานีพร้อมพงษ์ทางออกที่ ห้า นะคะ และใครใช้วีลแชร์ที่นี่ก็สะดวกค่ะ drop ที่หน้าโรงแรมนะคะ ไปเราไปเจอกันที่ห้องอาหารไปดูแลอาหารกันค่ะ มุมซีฟู้ด on ice นะคะ มีกุ้ง หอยนางรม ปลาหมึก และหอยแมงภู่ค่ะ ปอเปี๊ยะผักทอด เกี๊ยวซ่า ส้มตำไทย ยำแหนม หมูฮ้อง เนื้ออบราตาตุย อันนี้เป็นเป็ดซอสส้มค่ะ ไก่ซอสน้ำแดง ผัดผักรวม มัสมั่นเนื้อ มุมพาสต้าค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น มุมอาหารญี่ปุ่นค่ะ ซูชิและซาชิมิ ซาชิมินะคะ ก็จะมีปลาหมึกยักษ์ ไข่หวานญี่ปุ่น ปูอัด ปลาซาบะ แล้วก็แซลมอนค่ะ ซี่โครงหมูย่างบาร์บีคิว ตรงนี้เป็นซาลาเปาไส้ครีมนะคะ ซาลาเปาไส้หมูแดง ขนมจีบหมู และก็ฮะเก๋าค่ะ ซุปกระเพาะปลา ปลากระพงทอดซอสเนยมะนาว ผักโขมอบชีส มุมขนมปังเนยแล้วก็ซุปเห็ดค่ะ ซุปเห็ดครีมข้น มุมโคคัตค่ะ สลัดบาร์ มุมขนมจีนนะคะ มีเป็นน้ำยาป่าค่ะ กับแกงเขียวหวานหมูเด้ง มุมน้ำพริกกะปิค่ะ ผักสดแล้วก็ผักลวกค่ะ มุมขนมไทยนะคะ ฟักทองแกงบวช กล้วยบดชี แกงบวชถั่วดำ คาราเมลคัสตาร์ด วานิลา crème brûlée เค้กวานิลา เยลลี่สตรอเบอรี่ เค้กกาแฟ เค้กฝอยทอง บราวนี่ มูสมะม่วง ผลไม้มีสับปะรดฝรั่งแตงโม ไอศครีมนะคะเป็นของเอเต้ค่ะมีสี่รสชาติค่ะ มุมชาและกาแฟค่ะ เครื่องดื่มนะคะมีน้ำเปล่ามี fruit punch มะนาวอัญชันมีน้ำอัดลมค่ะ กุ้งเขาไซส์ไม่ใหญ่ เท่าไหร่นะ น้ำจิ้มดูดีอะเนี่ย ข้นๆดี น่าจะอร่อย น้ำจิ้มแซ่บ เปรี้ยวเค็มหวานกุ้งก็หวานดีอ่ะ สดดี แกงเขียวหวานหมูเด้งนะ อืมรสชาติดีค่ะ กินกะทิแบบชัดๆกินเหมือนกะทิกล่องไหมแน่ใจนะ ว่ากะทิสดหรือว่ากะทิกะทิกล่องมันจะมีกลิ่นอีกอีกอีกแบบหนึ่งที่ไม่เคยไม่เคยกินมาก่อนไม่รู้แต่ว่าก็หอมอ่ะ รวมๆแล้วมันคือเข้มข้นอ่ะมัสมั่นเนื้อนะคะ เนื้อเปื่อย ตอนตักนี่คิดว่าเนื้อจะเหนียวเหนียว นี่ที่ทำอาหารใช้ได้ อืม เพียงแต่ว่า ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แต่ไม่ร้อนยังอร่อยก็โอเค สปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะ เส้นพองไปนิดนึง ใครชอบชีสนี่น่าจะชอบมากเพราะว่าเข้มข้นมากมีกลิ่นชีสรุนแรงปลาทอดซอสมะนาวนะคะ ตัวซอสเข้มข้นมาก เปรี้ยวๆเค็มๆหอมๆได้เข้ากันกับปลาทอด อันนี้เป็น ซี่โครงบาร์บีคิวนะคะ อ่าฮะนุ่ม อืม ละลายในปาก ดีกลมกล่อม ซาชิมินะคะเอาเป็นแซลมอนกับซาบะมานะ โอเคค่ะ ไม่ค่อยมีมันเท่าไหร่ก็โอเคเป็นเนื้อเนื้อ ซาบะ เหนียวหนึบ เนื้ออบลาตาตุย อะไรคือลาตาตุย เข้มข้น เนื้อไม่เหนียว แต่มันไม่มีกลิ่นเนื้ออะไรนะมันแค่มันก็นุ่ม แล้วก็ตัวซอสอะไรเขาอะโอเคมีความเค็มนิดๆแต่ว่าคือหอมหอมพวกพริกไทยพริกไทยสดเหรอ มาชิมกระเพาะปลากันบ้างนะคะ รอบแรกเนี่ยมันจะกินกระเพาะปลาใช่ป่ะมันก็กวนๆอ่ะก็เจอแต่ไก่กับเห็ดหอมนะแต่ว่าพอรอบหลังไปกวนใหม่ก็มีกระเพาะปลาแล้วนะจ๊ะเขามาใส่ให้เยอะแยะเลย ไม่น่าถึงเรียกว่าซุปกระเพาะปลานะเพราะว่า เขาจะทำแบบรสชาติเบาๆให้เป็นแบบ ซดง่ายๆคล่องๆนะคะก็จะเป็นรสชาติบางๆเบาๆนิดนึงนะอันนี้หมูฮ้องนะคะ อืมนุ่มอ๋อรสชาติดี ที่นี่ทำอาหารก็โอเคนะเนี่ย รสชาติก็ธรรมดา กินนะที่นี่ถูกใจค่ะกล้วยบวชชีแบบแข็งๆชอบ ตัวน้ำกะทิออกหวานๆไปตัก ฟักทองนะคะแกงบดฟักทองได้หนึ่งคำพอดี สองคำสองคำ <laughs> เหลือก็จิ้ว ออกหวานนะ เยลลี่นะแต่ว่าน่าจะตักไอติมมาด้วยเนาะ อืมเยลลี่อร่อยหวานหวานเปรี้ยวๆ อืมเยลลี่ดี ป่านนี้หมดแล้วนี่เอามาก็คงไม่มีแล้วอาหารที่นี่ผมว่าใช้ได้เลยนะสำหรับเอ่อมื้อกลางวันนะคะผมว่าที่นี่โอเคเลยวันนี้ขวัญมากินเนี่ยเป็นวันเสาร์นะคะที่นี่เขามีจันทร์ถึงเสาร์นะ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองนี่ขวัญนั่งจะถึงบ่ายสองแล้วนะจ๊ะ อาหารใช้ได้เลยพูดเลยว่าใช้ได้ชอบชอบแล้วก็หลากหลายดีด้วยนะคะถ้าใครชอบบุฟเฟ่อาหารมื้อกลางวันนะคะก็มาที่โรงแรม เอส 31 ได้มาลองดูนะคะที่ห้องอาหาร S Cafe นะคะกดลิฟต์ไปที่ชั้นหกนะคะก็วันนี้ไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะบาย